หลังจากนี้จะเป็นของจริงแล้วฮะโจทย์จะเล่นเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่นะเขาจะเล่นเรื่องสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการทำไมต้องเล่นสามเหลี่ยมครับเพราะว่ามันง่ายครับ แต่ความง่ายของมันนะฮะมันทำให้เราต้องจำทฤษฎีค่อนข้างเยอะโอเคเบื้องต้นก่อน ถ้าสามเหลี่ยมสองรูปจะเท่ากันทุกประการแปลเป็นไทยว่าอะไรครับ นะครับถ้าสามเหลี่ยมเดี๋ยวขอเปลี่ยนนะครับถ้าสามเหลี่ยมสองลูกจะยาวเท่ากันทุกประการก็แปลเป็นไทยว่า นะครับ เนี่ยความยาวตรงเนี้ยต้องเท่ากับความยาว โอเคนะฮะ และความยาวอีกด้านหนึ่งก็ต้องเท่ากับความยาวอีกด้าน หนึ่งโอเคปะ และความยาวอีกด้านหนึ่งก็ต้องเท่ากับความยาวอีกด้านหนึ่งโอเคปะ เห็นไหม โอเค ได้ไหม ได้นะอันที่สองนะครับ มุมนะครับตรงเนี้ยต้องเท่ากับมุมตรงนี้และมุมตรงนี้ต้องเท่ากับมุมตรงนี้และมุมตรงนี้ต้องเท่ากับมุมตรงนี้โอเคไหม แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรครับ แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรครับด้านต้อง เท่ามุมต้อง เท่าจบแต่ภาษาคณิตศาสตร์มีเพิ่มคำนี้คำว่าสมใน ที่อายละสมในแปลว่าอะไรวะ สมในแปลว่าอะไรครับ สมในแปลว่า สมในแปลว่า ผมก็ตอนผมเรียนสมในมันคืออะไรวะ อะไรมันคือสมใน โอเคปะ เรามาดูครับสมในคืออะไรครับ เรียกว่าสมในกันคือลักษณะที่ความยาว มุมที่เท่ากัน ความ ลิ้นพันกันเลย ขอเปลี่ยนนะฮะ ด้านที่มีความยาวเท่ากันมุมที่มีขนาดเท่ากัน หรือจุดที่ทับกันได้เราเรียกว่าสมในกัน แสดงว่าอันเนี้ยสมในกับอันนี้โอเคป่ะ อันเนี้ยสมในกับอันนี้และด้านนี้สมในกับด้านนี้โอเคป่ะ เข้าใจนะฮะ ได้นะ คือลากมาแล้วเอามา ทับกันได้พอดีเราเรียกว่าสมในกัน โอเคไหม ขออนุญาตนะครับข้อนี้ดูนะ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 สมมติผมเปลี่ยนด้านนี้จริงไหมเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมรูปนี้ โอเคไหม ด้านสมในคืออะไรครับ คือสีม่วงก็สมในกับสี ม่วงเข้าใจยัง เนี่ยเขาเรียกสมในโอเคป่ะต่อให้มันพลิกรูปไปยังไงก็แล้วแต่ได้นะ โอเคไหม อ่ะ ดูนะครับ สมมติจุดนี้นะครับ กลับมานะฮะเราเอากลับมานะฮะหมุนกลับมาก่อนเวฟโอเคนะฮะนี่ฮะเห็นไหม ได้นะ เขียนไหมด้านสมในกันต้องรู้เองนะด้านสีเหลืองกับสีเหลือง ด้านสีฟ้าไอ้สีเขียวกับสีเขียวโอเคป่ะด้านสีม่วงกับสี ม่วงและทำไมครับ มุมอะไรครับนี่คือมุมที่สมในกันโอเคป่ะ คือมุมระหว่างด้าน เหลืองกับม่วง เอ๊ะคุณตาบอดสีวะบางคนแม่งตาบอดสีมองไม่เห็นนะ โอเคป่ะที่ผมใช้สีช่วยเพราะทำไมครับ มันจะได้ดูง่ายขึ้นโอเคป่ะถ้าผมบอกด้าน AB คุณก็ AB AB อ๋อต้อง AB ด้าน ED ED คุณก็ D ED D E อยู่ตรงไหนวะงงผมใช้สีง่ายนะ โอเคนะแต่เดี๋ยวเวลาเขียนเราเขียนทำไมครับเขียนเป็นตัวเลขให้โอเคป่ะเขียนเป็นตัวหนังสือ โอเคนะสรุปเนี่ยเขาบอกว่าสมในกันคืออะไรครับ AB ทำไมครับไปเท่ากับ DE D D AB ไปเท่ากับ DE โอเคไหมเนี่ย AB เท่ากับ DE เห็นไหมนี่คือสมในกันเข้าใจยัง ได้นะ โอเค สรุปพูดง่ายๆคือตัวที่มันตัดแล้วมันมาทับกันเราเรียกว่าสมในกันโอเคไหม สรุปถ้าสามเหลี่ยมจะเป็นเท่ากันทุกประการต้องขนาดเท่ามุม เท่าจบโอเคไหม แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นโอเคนะมาดูต่อครับ สรุปนะสองรูปนี้นะฮะเขาถามว่าจะเท่ากันทุกประการไหม ก็เริ่มเช็คครับป๊าบนี่เท่านี้ โอเคไหม แล้วนี่เท่านี้โอเคไหม แล้วด้านนี้เท่ากับด้าน นี้โอเคไหม เขียนนะฮะและมุมนี้โทษ และมุม M ไปเท่ากับมุม P มุม Q ไปเท่ากับมุม N และมุม R ไปเท่ากับมุม O เข้าใจยังอย่างเงี้ย ถ้าเช็คได้แบบนี้แปลว่ามันเท่ากันทุกประการโอเคนะ เวลาเราจะเขียนนะครับตอนนี้เราจะเขียนนะดูนะครับ ตัวอย่าง ถ้ากำหนดให้ตรงนี้นะเขากำหนดให้เท่ากันทุกประการแปลว่าอะไรครับ เขากำหนดให้แบบนี้แปลว่าอะไรเขาบีบบังคับแล้วว่ามันเท่ากันทุกประการถ้าเท่ากันทุกประการในหัวเราคิดเลยว่ามันคืออะไรครับด้าน เท่าแล้วก็มุม เท่าจริงไหม เขียนไหม จากรูปครับเราอ้างเลยครับเราจะได้ว่าอะไรครับ ดูนะเราเอาเส้นที่1ก่อนนะปั๊บเราจะได้อะไรครับ เราจะได้อะไรครับ MO เส้นตรงนะฮะไปเท่ากับอะไรครับ ไปเท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ P ครับเก่งมากเส้นที่1เส้นที่2ครับ เอาเลยครับ M อะไรครับ MN เราก็ใส่ MN ไปเท่ากับอะไรครับ PQ เก่งมากเห็นไหมไล่ไปเรื่อยครับ แล้วเส้นที่3ครับเราได้ว่าอะไรครับ ถ้าคุณใช้ ON นะ ON ก็ต้องเท่ากับอะไรครับ ไม่ครับคุณใช้ ON คุณต้องใช้ R RQ นะฮะ จริงๆมันสลับได้นะจะเขียน QR RQ ก็ได้นะแต่ผมขออนุญาตเขียนนะฮะถ้าคุณใช้ O ไป N ตรงนี้คุณก็ต้องใช้ R ไป Q นะครับแล้วแต่คุณนะแต่ผม ให้เขียนแบบนี้นะ หรือบางคนจะเขียนอะไรครับ หรือบางคนจะเขียนอะไรครับ NO ไปเท่ากับอะไรครับ QR ก็ได้นะฮะโอเคไหม หรือคุณจะเขียนสลับกันก็ได้นะแต่ผมก็มันเคยมีคนเขียนครับ ON ไปเท่ากับอะไรครับ QR ก็ได้นะแต่ ยังไม่อยากให้เขียนแบบนี้นี่ไง ON นะเดินทางนี้อันนี้ไปเขียนอะไรครับ QR ค่าเท่ากันนะ แต่ผมอยากให้เขียนทำไมครับ อยากให้เขียน ทิศเดียวกันเช่น ON ก็ต้องเป็นอะไรครับ RQ อย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมอยากให้เขียนแบบนี้แต่จริงๆถูกทั้งหมดนะ เขียนนะครับ โอเคนะอันนี้ลบไปนะโอเคจบ และต่อมาเราต้องได้ว่ามุมเท่าครับเราต้องได้ว่ามุมเท่าครับ มุมเท่าแปลว่าอะไรครับ มุม M ต้องเท่ากับมุม P โอเคนะและต่อมาครับมุม O ต้องเท่ากับมุม R ครับและมุมอะไรครับมุม N ต้องเท่ากับมุม Q ครับโอเคนะครับ ได้นะ ถ้ามันเท่ากันทุกประการนะเราอ้างตรงนี้ได้หมดเลย ด้านเท่ามุมเท่าแต่ต้องด้านสมในมุมสมในนะก็คือมุมที่ทับกัน ดูใช้สายตาเราดู ฟังหน้าที่คุณคือ ให้เหตุผลนะฮะต่อมาเราจะให้เหตุผลนะ มาดูข้อต่อมาครับ จงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง1กำหนดให้ A B C ดูนะฮะ A B C ตัวนี้นะฮะแล้วก็ D E F เห็นไหมเขาจะเดินตามนะหนังสือเขาจะเขียนตามนะ โอเคไหมสมมุติคุณเดิน A ไป B ไป C ก็ D ไป E ไป F นะให้มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้ามันเท่ากันทุกประการแล้วถ้ามันเท่ากันทุกประการแล้วแปลว่าด้านเท่ามุม เท่าเขาถามว่าจุด A สมในกับจุดอะไรครับ กับ D dog ครับโอเคปะ จุด E สมในกับใครครับจุด B โอเคปะเส้น AB สมในกับใครครับ DE โอเคปะ นะเติมเส้นตรงให้มันนิดนึงนะเพื่อให้รู้ว่าเป็นเส้นตรง อันนี้วิธีบอกมุมอีกแบบหนึ่งนะคือ ACB นะจาก A ไป C ไป B นี่คือมุมนี้นะฮะโอเคปะ สมในกับครับ D F E นะครับ D F แล้วก็ E เข้าใจยัง โอเคนะฮะเคลียร์นะครับ ยากไหมทำเลยครับทำข้อ2พร้อมกันเขียนเลยครับ ข้อ1จบนะทำข้อ2แล้วเดี๋ยวผมเฉลยนะครับ ทำข้อ2กับข้อ3นะครับอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ลายมือแบบนี้ D F E นะครับ ทนลายมือผมหน่อยนะ แต่ว่าความรู้ล้วนๆนะความเข้าใจล้วนๆนะ เรื่องเนี้ย มันเหมือนง่ายแล้วมันก็เหมือนยากพร้อมกันถ้ามองออกก็ง่ายมองไม่ออกก็ ยากเลยนะครับโอเค ข้อ2กำหนดให้เนี่ยฮะ P O R อ่ะ P เฮ้ย O อยู่ไหนวะ O อยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะ Q นะฮะโอเคนะน่าจะ Q นะเขาพิมพ์ผิดนะฮะ นะไล่นะฮะ P Q R นะฮะก้อนนี้โอเคป่ะสามเหลี่ยมก้อนนี้นะครับ ไปสมในกันทำไมครับ P S R ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บแปลเป็นไทยว่าอะไรครับ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นะฮะโอเคไหมแล้วมุมนี้ก็น่าจะเท่ากับมุมนี้นะครับ โอเคไหม P สมในกับ P นะครับ โอเคไหม PQ เส้นตรง PQ สมในกับอะไรครับ PS โอเคไหม PQR ไปสมในกับ PSR เข้าใจยัง มาดูกำหนดต่อนะครับรูปนี้รูปมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ดูนะเอามานะ M O N โอเคนะฮะเนี่ย ตัวนี้นะฮะไปสมในกับอะไรครับ P N O โอเคนะฮะ ถ้าสมในแบบนี้แปลว่าอะไรครับ สมในแบบนี้แปลว่าอะไรครับดูดีๆนะครับขออนุญาตคลิกนะฮะโอเคปะ เห็นไหม ถ้ามันพลิกมาจริงๆเห็นไหมด้านไหนยาวกว่ากันครับ แอบดูก่อน ด้านไหนยาวกว่ากัน ด้านนี้หรือด้านนี้ยาวกว่ากัน ด้าน M O กับ M N อันไหนยาวกว่ากัน M N ยาวกว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นแอบดูนะฮะด้านที่ยาวดูนะครับ ป๊าบป๊าบป๊าบปึ้งโอเคปะ สรุปด้านนี้ มันสมในกับด้านนี้นะเพราะฉะนั้นผมขอใช้สีนะฮะ ด้านนี้ ไปสมในกับ ขออนุญาตด้านวาดสีฟ้าไปสมในกับสี ฟ้าโอเคป่ะ แล้วด้านสีเขียวสมในกับสี เขียวโอเคป่ะ แล้วด้านสีม่วงเป็นด้านร่วมกันนะฮะก็สมในกันโอเคป่ะ โจทย์ถามว่า MN สมในกับใครครับ ก็สมในกับ PO โอเคป่ะ งงไหม เห็นไหม แล้วมุม M O N โอเคป่ะ ไปสมในกับใครครับ ดูนะฮะมุมนี้นะฮะเขาถามว่ามุม O เนี่ยสมในกับใครครับ คุณดูสามเหลี่ยมรูปแรกก่อนโอเคป่ะ เห็นนะครับ เห็นไหมมันอยู่ระหว่างสีอะไรครับ สีฟ้ากับสี เขียวโอเคนะฮะอยู่สีฟ้ากับสีเขียวอีกตัวหนึ่งก็ต้องอยู่ระหว่างสี ดูไอ้ทูผิดสีฟ้ากับสี สีเขียวกับสีม่วงโอเคไหม อีกอันหนึงก็ต้องสีเขียวกับสี ม่วงโอเคไหม เพราะฉะนั้นมุมมันจึงเป็นมุมอะไรครับ P N O โอเคป่ะเข้าใจไหม เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม สรุปก้อนนี้นะฮะผมขออนุญาตวาดใหม่นะฮะด้านนอกนะฮะอีกเส้นหนึ่งนะฮะ ปั๊บโอเคไหมคล้ายๆก้อนนี้นะฮะ คล้ายๆกันนะฮะ นี่นะผมเอาสามเหลี่ยมนี้มาวาดนะฮะแต่กลับข้างนะกลับข้างนะกลับข้างนะให้มันเหมือนสามเหลี่ยมก้อนนี้นะ โอเคนะให้มันเหมือนสามเหลี่ยมก้อนนี้นะ เห็นไหม เพราะจุดยอดของเราเป็นจุด P ครับโอเคไหม ได้ไหม และจุดสั้นๆนะฮะเป็นจุด N นะฮะโอเคไหมเนี่ยสั้นๆเป็นจุด N โอเคไหม และตัวสุดท้ายเป็นจุด O ผมก็จะได้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับเวลาวาดใหม่นะถ้ามองออกนะสามเหลี่ยมสีเหลืองก้อนนี้ เนี่ยไปเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมก้อนนี้เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นหนึ่งคือถ้าวาดไม่ออกถ้ามองไม่ออกให้วาดรูปใหม่ อันที่สองถ้ามองออกก็ดูในรูปก้อนนี้ไปเลยโอเคปะ แล้วแต่คุณชอบแบบไหนนะครับก้อนนี้นะฮะดูนะครับ M O N ไปโทษที N N O M ก็ทำไมครับ N O M นี่ไงก็ไปสมในกับนี่โอเคปะ ก็เลยวาดโอเคปะ เห็นไหม แต่ถ้ากลับกันมองออกข้างในก็มองออกไปเลยมาดู M O M O คือตรงไหนครับ M O คือตรงนี้ถูกป่ะมันก็คือ P กับ N โอเคป่ะ หรือเนี่ยคุณมองนะ M O มันคือ P N มองออกนะครับก็ได้เห็นไหม หน้าที่คุณทำไงครับตอบผมดิ เป็นไปได้ก็นึกไม่ออกก็วาดรูปใหม่ถ้าวาดไม่ได้ก็ หรือถ้ามองออกตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมหาด้านสั้นๆหาด้านยาวๆหามุมร่วมกันหาด้านร่วมกันโอเคไหม ข้อ4ครับ อันนี้เริ่มยากขึ้นแล้ว ดูนะครับขออนุญาตนะครับ ด้านนี้นะครับ มันสมในกับด้านนี้โจทย์สั่งนะฮะ และโจทย์บอกว่ามุมนี้สมในกับมุมนี้ โอเคปะ ความรู้ของเราเคยเรียนมาแล้วเส้นตรงสองเส้นตัดกันเกิดอะไรขึ้นครับ มุมตรงข้ามจะทำไมครับ เท่ากันนะฮะโจทย์บีบบังคับมาตรงนี้เท่ากันนะฮะงงไหมเนี่ย เกี่ยวไหม และถ้าโจทย์บอกว่ามันเท่ากันทุกประการแปลว่าอะไรครับ เท่ากันทุกประการแปลว่าอะไรครับเดาดิ แปลว่าด้านนี้ น่าจะเท่ากับด้าน นี้จริงป่ะ แล้วก็เส้นนี้ น่าจะเท่ากับเส้น นี้โอเคไหมเกี่ยวไหม มองออกไหม ด้าน AB นะครับ AB ไปเท่าไปสมในกับด้านอะไรครับ AD dog โอเคป่ะ เกี่ยวไหม มองออกไหม BC ไปสมในกับใครครับ BC ไปสมในกับ DE งงไหมเนี่ยเอาดูนี้จะขอบสีแดงไปตรงนี้ไอ้นี่ก็ขอบนี้ไปนี้คือไปสมในกับด้าน DE โอเคป่ะ เคลียร์นะครับ เวลาวาดให้วาดตามนี้นะเป็นระบบเป็นระบบ AC อยู่ไหนครับด้านนี้ใช่ไหมมันก็เป็น AE ครับเข้าใจยัง ให้เป็นระบบนะครับโอเคนะเส้นตรงนะครับ มุม ABC ดูนะ A B C เห็นปะเดินตามนี้นะอันนี้ก็ต้องเดินตามนี้ครับโอเคปะ เป็นมุม A D E โอเคปะเห็นไหม เห็นไหมเราเดินตามระบบเราจะไม่งงนะ ถามว่าแต่ถ้าไม่ทำเดินตามระบบก็ได้นะแต่อาจจะงงนี่ B C A B อยู่นะครับ B อยู่นี่ครับ C นี่ A โอเคป่ะเดินตามสีเขียวไปสีม่วง เราก็เดินตามสีเขียวไปสีม่วงคือมุมนี้จริงป่ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันคือมุมอะไรครับ D E A ครับโอเคป่ะ เห็นไหม สรุปก็คือเดินตามตัวสุดท้ายครับ B A C B อยู่ไหนครับ B A C คือมุม A นะ เห็นป่ะคุณเดินจากสีเหลืองไปสีม่วงโอเคป่ะเดินจากสีเหลืองไปสีม่วงคุณก็ได้เป็นอะไรครับ D A E โอเคไหม จบ เคลียร์นะครับ เราก็จบกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นข้อ2ข้อ เดี๋ยวเอาให้หมดเลยก็ได้ ทันไหมลองดูจากรูปกำหนดรูปสามเหลี่ยมนะฮะสองรูปยาวเท่ากันทุกประการให้ไหมฮะ ให้หาค่าตัวแปรต่อไปนี้คุณบอกอุ้ยสบายมากเป็นตัวเลขนะครับ สองรูปนี้เท่ากันทุกประการ นะครับถ้ามันเท่ากันทุกประการปั๊บหนึ่งมุมตรงข้ามยาวเท่ากันแสดงว่า x เท่ากับ y โอเคปะ มุมนี้เป็นมุม มุมนี้เป็นมุมฉากนะจ๊ะแสดงว่านี่ฉาก แสดงว่าบีบบังคับให้ตรงนี้ x เป็น30เพราะตรงนี้ฉากตรงนี้60ตรงนี้30จริงไหม มุมตรงข้ามเป็น30ด้วยโอเคปะ นี่ฉากใช่ไหมแสดงว่าบีบบังคับให้ z เป็น60จริงไหม เวลามันสมในนะฮะมันจะสมในที่ทำไมครับ ได้นะสมในนะฮะแสดงว่าเนี่ยนี่ฉากไปถึง60นี่ฉากไปถึง60โอเคปะ ทันนะฮะ นี่ฉากไปถึง30ไอ้นี่ก็ฉากถึง30แสดงว่าด้านสุดท้ายคือใครครับ ด้านสีชมพูนะไอ้นี่คือทำไมครับ60ถึง30อันนี้ก็60ถึง30โอเคนะ แสดงว่าด้าน C คือตรงไหนครับ A B C C คืออยู่ตรงนี้ครับก็คือกี่นิ้ว3นิ้วครับ D dog คือ4นิ้วครับมองออกไหม EA คือเท่าไหร่ครับคือ5นิ้วครับจบโอเคนะฮะ มุม x คือเท่าไหร่ครับ30นะครับมุม y ก็คือ30ครับมุม z คือ60ครับถ้าให้เท่ากันทุกประการเนี่ยสบายครับไล่ไปเรื่อยๆปั๊บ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 ไปเรื่อยๆโอเคไหม สรุปเรื่องนี้เป็นไงครับ เรื่องเลขาคณิตทำไมครับไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดจบคุณไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดเริ่มต้นจุดไหนเป็นจุดจบทำไมครับ ต้องลองแทนค่าเข้าไปใส่ค่าเข้าไปโดยใช้ความรู้ เรื่องสามเหลี่ยมทำไมครับรวมกันต้องได้ทำไมครับมุมภายในรวมกันต้องได้180เข้าใจป่ะแล้วถ้าแบบนี้นี่คือมุม ฉากเข้าใจยัง อย่างนี้เป็นต้นต้องใช้ความรู้แล้วก็รู้ว่าทำไมครับมุมตรงข้ามทำไมครับถ้ามีเส้นตรงสองเส้นมาตัดกันมุมตรงข้ามต้อง เท่ากันโอเคป่ะเข้าใจนะฮะ ใช้ความรู้เก่ามาช่วยเข้าใจไหม มาดูข้อนี้ครับ โจทย์กำหนดให้ทันนะฮะ โอเคนะฮะโจทย์กำหนดให้นะครับนี่ครับข้อสุดท้ายของเราวันนี้ มุมนี้นะครับโจทย์ให้เท่ากับมุมนี้นะฮะไอ้ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นะฮะเป็น B บังคับนะเห็นเส้นนั้นเป็น8โอเค เห็นไหม เสร็จแล้วโจทย์กำหนดให้นะฮะสองรูปเท่ากันทุกประการแสดงว่าสองรูปเนี่ยเท่ากันทุกประการนะ เห็นนะฮะ แสดงว่าอันนี้เป็นปึ๊บ โอเคนะฮะ105จริงไหม มุมนี้จากแนวนอนมาก็ต้องเป็น105ด้วยจริงไหม y เนี่ยต้องเป็น105โอเคป่ะ ได้นะฮะ เคลียร์ไหม แสดงว่าตรงนี้เป็น15ด้านเล็กๆเป็น15โอเคไหมด้าน z เล็กๆก็ต้องเป็น15ด้วยโอเคไหม เสร็จตัวสุดท้ายคุณก็มารู้นะในสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันต้องได้ทำไมครับ180อันนี้105บวกกับ15เป็นเท่าไหร่ครับ120แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น70เข้าใจยัง โอเคนะเอ้ยเท่าไหร่120โอ้โทษต้องเป็น60เข้าใจยัง งงไหม เพราะบวกกันต้องได้180นะนี่บวกกันได้120ถูกไหมต้องบวกอีก60ได้180นะครับโอเคนะจากสามเหลี่ยมลูกนี้ ไอ้นี่ก็เลยต้องเป็น60เข้าใจนะ แสดงว่าไอ้เนี่ย60ถูกป่ะด้านที่เหลือจริงไหมด้านที่เหลือนะฮะด้านที่เหลือ จาก15 105นี่ไง15 105อันนี้ก็ต้องเป็น60ด้วยเข้าใจยัง อ่ะโจทย์ถาม AD คือด้านนอนนะฮะก็ต้องเท่ากับ3ครับ AB ด้านไหนครับด้านยาวๆตรงนี้นะโจทย์บีบบังคับให้เท่ากับ8โอเคไหม ได้ไหม มุม x เป็นเท่าไหร่ครับ15ครับเห็นไหมมุม y เป็นเท่าไหร่ครับ105ครับมุม z เป็น60ครับ สรุปถ้ารู้ว่าเท่ากันทุกประการก็ใส่ตัวเลขก็จะค่อนข้างง่าย ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ จบเนื้อหาแบบฝึกหัดเบื้องต้นนะฮะโอเคไหมสำหรับความเท่ากันทุก ประการ โอเคแล้วงวดหน้าไปดูรูปแบบต่างๆกันโอเคนะครับ อ่ะไปได้